คุณคิดว่าเหล้าคือสิ่งที่อันตรายที่สุดในแก้วนี้ คุณคิดผิดครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับถามตอบกับผู้เชี่ยวชาญ by มิสเตอร์ MDX ซีรีส์ที่จะทลายทุกความเชื่อผิดๆที่ผู้ชายต้องรู้ มิสเตอร์ MDX ครับ เปิดมาผมก็พูดเลยว่า ตัวร้ายในแก้วเหล้าอาจไม่ใช่เหล้า ตกลงแล้วมันคืออะไรครับ ที่อันตรายยิ่งกว่า
คือคู่หูเงียบที่คุณมองข้ามนั่นแหละครับ มิกเซอร์ โดยเฉพาะพวกน้ำอัดลม น้ำผลไม้กล่อง ที่อุดมไปด้วยน้ำเชื่อมฟรุกโตส หรือ high fructose corn syrup ตัวนี้ร้ายกาจไม่แพ้แอลกอฮอล์เลยครับ
เดี๋ยวนะครับ น้ำตาลในมิกเซอร์เนี่ยนะ จะอันตรายเท่าแอลกอฮอล์เลยอะครับ
ไม่ใช่แค่อันตรายเท่า แต่ตับของเรามองมันเป็นฝาแฝดของแอลกอฮอล์เลยครับ เพราะตับเป็นอวัยวะเดียวที่จัดการกับสองสิ่งนี้ได้ และกระบวนการที่ตับใช้ทำลายฟรุกโตส มันดันคล้ายกับวิธีที่ใช้ทำลายแอลกอฮอล์มาก คือเปลี่ยนส่วนเกินให้กลายเป็นไขมัน
แปลว่ายิ่งหวานก็ยิ่งสร้างไขมันในตับ
ถูกต้องครับ
และพอเราเทมันผสมกัน ดื่มเข้าไปพร้อมกัน อะไรจะเกิดขึ้นครับ
มันคือการโจมตีสองทิศทาง หรือ double punch ครับ ลองนึกภาพว่าตับคือโรงงานล้างพิษ การดื่มเหล้าผสมน้ำอัดลม ก็เหมือนคุณสั่งให้โรงงานทำงานหนักคูณ สอง ทันที เมื่อโรงงานทำงานไม่ทัน มันจึงเลือกทิ้งของเสียด้วยการเปลี่ยนทุกอย่างเป็นไขมันพอกตับ ซึ่งเร็วกว่าการดื่มเหล้าเพียวๆด้วยซ้ำ
เร็วกว่าดื่มเหล้าเพียวๆอีกเหรอครับ
ใช่ครับ เพราะมันคือการโจมตีคูณ สอง
แล้วไอ้ไขมันพอกตับที่ว่า มันส่งผลกับชีวิตผู้ชายอย่างเราๆยังไงบ้างครับ นอกจากเรื่องสุขภาพในระยะยาว
มันคือเพชฌฆาตพลังงานเงียบครับ ตับที่เต็มไปด้วยไขมันจะทำงานได้แย่ลง หนึ่ง. ระบบเผาผลาญคุณจะพัง ทำให้คุณอ้วนง่าย ลดยาก สอง. ระบบฮอร์โมนจะรวน โดยเฉพาะฮอร์โมนเพศชาย สุดท้าย performance ทั้งในยิมและในชีวิตคุณจะค่อยๆ drop ลง โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยว่าต้นเหตุมาจากแก้วนี้
โอ้โห ฟังแล้วต้องเปลี่ยนทันทีเลยครับ งั้นเราควรจะผสมกับอะไรดีครับ ที่ปลอดภัยกับตับของเรา
ดื่มให้ฉลาดขึ้นได้ง่ายมากครับ จัดลำดับตามนี้เลย ดีที่สุด โซดาเปล่า clean ที่สุดแล้วครับ ที่ต้องเลี่ยงเด็ดขาดคือ น้ำอัดลมปกติ น้ำผลไม้กล่อง และเครื่องดื่มชูกำลัง พวกนี้คือตัวเร่งหายนะเลยครับจำไว้ให้ดีนะครับ การปกป้องตับ มันก็เหมือนการดูแลห้องเครื่องยนต์ของร่างกายคุณให้ดีที่สุด เพื่อ performance ที่ยอดเยี่ยมในระยะยาว
ขอบคุณ มิสเตอร์ MDX มากครับ เอาละครับ ใครที่เคย mix เครื่องดื่มแบบผิดๆ มาตลอดชีวิต พิมพ์ว่าผมเองในคอมเมนต์มาสารภาพกันซะดีๆ และกดแชร์ไปที่กลุ่มเพื่อนด่วนเลยครับ แท็กเพื่อนที่คุณอยากให้เขาตับดีไปนานๆ แล้วเจอกันใหม่ใน ถามตอบกับผู้เชี่ยวชาญ by มิสเตอร์ MDX ครับ
MDX แบรนด์ผู้ชายอันดับหนึ่ง คิดค้นความล้ำหน้า เพื่อชีวิตผู้ชายมีระดับ